สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับ Mint Million นะคะคลิปนี้จะพามาดูหลังคาเก๋งจีนค่ะอันนี้เป็นขั้นตอนการทำงานที่อยู่ในขั้นตอนประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะอย่างที่เห็นด้านหลังเนี่ยค่ะข้างบนเนี่ยก็คือว่าเป็นหลังคาเก๋งจีนนะคะเป็นหลังคาอาคารข้างหน้านะคะหลังคานี้มุงด้วยกระเบื้องกาบกล้วยแบบจีนนะคะซึ่งเป็นกระเบื้องแผ่นเล็กๆนะคะซึ่งมันร้าวแล้วก็รั่วซึมได้ง่ายนะคะโดยวิธีการที่จะติดตั้งกระเบื้องนี้นะคะเราก็เลยใช้เทคนิคการหล่อปูนนะคะกับที่นะคะก็คือเป็นปูนเนี่ยรับน้ำหนักได้ด้วยนะคะแต่ว่าเราไม่ได้แค่ใส่ปูนเฉยๆนะคะมันก็จะมีชั้นเหล็กนะคะที่ถักเป็น ตะแกรงเหล็กนะคะสองชั้นเพื่อที่จะรับน้ำหนักด้วยแล้วก็ป้องกันการรั่วซึมด้วยก่อนที่จะติดตั้งแผ่นกระเบื้องเนี่ยเราก็มีการทากันซึมนะคะก่อนที่จะปูกระเบื้องหลังคาอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวไว้เราเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันแต่ขอพูดถึงตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนที่จะเห็นเป็นโล่งๆแบบนี้ก่อนหน้านี้คือไม้แบบตุ๊กตาไม้ที่เห็นเนี่ยตั้งแบบถี่มากคือมันยากมากมันรับน้ำหนักเยอะมากนะคะแต่ตอนนี้คือว่าโล่งแหละเพราะว่าปูนแห้งแล้วนะคะแล้วช่างก็เริ่ม เคลียร์พื้นที่ถอดไม้แบบออกนะคะที่เห็นด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็นคาน เป็น รอยไม้แบบที่ถอดออกมานะคะสำหรับหลังคานี้เป็นดีไซน์ที่ develop มาจากเรือเวียดนามนะคะอย่างที่เห็นมันจะเป็นสไตล์เวียดนาม modern นะสำหรับอาคารนี้นะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันว่าใกล้ๆว่าด้านนอกหลังคาเนี่ยมุงกระเบื้องหรือยังแล้วก็มี detail ยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชั้นสองนะคะจะได้เห็นหลังคานะคะการติดตั้งกระเบื้องหลังคากาบกล้วยแบบเก๋งจีนเนี่ยง่ายขึ้นนะคะแล้วก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะสำหรับกระเบื้องหลังคาของที่นี่นะคะก็เป็นกระเบื้องหลังคากาบกล้วยแบบนี้นะคะ เป็นสีเหลืองนะคะที่สั่งเผามาจากโรงงานนะคะนี่ทางนี้ตัวหลังคานะคะก็จะ เป็นแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมคะหลังคา มันก็จะต้องติดตั้งในการดีไซน์แบบนี้เป็นดีไซน์แบบจีนนะอ่าแบบนี้นะคะก็จะเห็นด้านหลังแบบข้างบนนะคะที่ ปูตัวนี้ไปแล้วนะคะอย่างอาคารข้างหลังที่เห็นอะปูตัวนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวพอปูตัวนี้เสร็จเขาก็จะ ปิดด้วยตรงนี้กาบกล้วยอีกทีนึงนะคะนี่อย่างที่เห็นหลังคาพวกนี้นะคะก็ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะแล้วก็การทำหลังคาจีนอ่ะมันเป็นอะไรที่ทำยากเหมือนกันนะคะทำยากมากๆด้วยนะคะแล้วก็เปลืองวัสดุเปลืองค่าแรงเพราะมันคือสถาปัตยกรรมเฉพาะทางนะคะแบบจีนมีทั้งความสวยงามมีทั้งความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ยังไม่จบนะ ตัวหลังคาพวกนี้จะมีงานประดับ นี่ มีงานประดับให้ดูด้วย นี่นะคะ ก็จะติดเอ่อเป็นลายประดับก็คือตรงจบงานหลังคานะคะ เชิงชายนะ นี่จะเป็นลายประดับแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บงานด้วยอย่างนี้ ดอกไม้นะคะอ่าเป็นเชิงชายดอกไม้ที่เป็นเข้าชุดกันนะคะ งานสถาปัตยกรรมจีนเนี่ยมันก็จะเป็นลวดลายความสวยงามในตัวนะคะ แล้วก็รูปทรงที่เป็นรูปแบบเฉพาะค่ะนี่อ่าเดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบอาคารกันนะคะ อาคารนี้ก็จะเป็นดีไซน์เรือนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นหนึ่งอาคารนี่หนึ่งอาคารตรงนี้นะคะ แล้วก็มีด้านหลังเป็นท้ายอาคารอีกด้านหนึ่งนะคะ เดินมาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกอาคารหนึ่งนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันคือเป็นอาคารเดียวกัน แต่ว่าดีไซน์ให้เป็นเรือนะคะ เป็นรูปแบบของเรือเวียดนามอ่าสำหรับอาคารด้านหลังนี้ก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ ก็เป็นหลังคาเก๋งจีนนะคะ เป็นหลังคาที่ถึงแม้กระเบื้องจะแผ่นเล็กอะก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการรั่วซึม หรือว่าการแตกร้าวของกระเบื้อง เพราะว่าเรานะคะใช้เทคนิคปูนเป็นหล่อปูนกับที่นะคะ เสริมโครงเหล็กเป็นคอสอรอนะคะ ก็ทำให้รับน้ำหนักได้ดี แข็งแรงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานนะคะ ดูอย่างช่างนะคะ ขึ้นไปเหยียบได้แบบทำงานได้สบายมากเลยนะคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่อยากได้หลังคาเก๋งจีนนะคะ หลังคาที่เป็นหลังคารับน้ำหนัก พวกนี้เป็นหลังคาที่ค่อนข้างใช้วัสดุเยอะสิ้นเปลืองนะคะ แล้วก็ใช้แรงค่อนข้างเยอะนะคะ หลังคาพวกนี้มันจะใช้งานวัดศาลเจ้าหรือบ้านสถาปัตยกรรมจีนนะคะ เห็นเห็นน้อยในไทยก็จะเห็นตามศาลเจ้าใช่ไหมแต่ว่าก็มีเหมือนกันที่แบบเศรษฐีที่เขาแบบว่ามาจากเมืองจีน แล้วอยากที่จะอยู่บ้านแบบจีน ก็จะใช้เป็นดีไซน์พวกนี้ค่ะ เข้ามาในการทำบ้านพักอาศัย ใครนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจที่จะก่อสร้างอาคารสไตล์แบบจีนสไตล์แบบไทยสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์บาโลกนะคะ ก็สามารถที่จะปรึกษา Mint Million ได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อให้ไปสร้างอาคารให้คุณนะคะ ตามแบบที่คุณอยากได้ก็สามารถติดต่อได้ เพราะว่ารูปแบบของอาคารนะคะ หรือว่าการก่อสร้างนะคะ มันเป็นดีไซน์เฉพาะตัวเป็นความชอบส่วนตัวของเจ้าของบ้านนะคะ หรือเจ้าของอาคารที่อยากจะแสดงออกมาให้เห็นตัวตนของเจ้าของบ้านเจ้าของอาคารนะคะ ถ้าเกิดอยากได้ดีไซน์ไม่เหมือนใครนะคะ ก็ติดต่อมาที่ Mint Million หรือว่าเพจ King Space Design ได้เลยค่ะ เราพร้อมที่จะเนรมิตรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร บอกความเป็นตัวตนของคุณให้กับคุณได้อาคารที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับรูปแบบของหลังคานะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Mint Million Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ